ย้อนหลังเมื่อครั้งอดีตราวพุทธศตวรรษที่ 24 ได้มีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งนำโดยนายหลานางสอยบุญช่วย และนายพรหมนางสุบุญชม สองครอบครัวนี้เป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกัน ซึ่งได้อพยพหนีภัยทางธรรมชาติจากบ้านโพนสวรรค์ เมืองปากเซ แขวงจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เดินทางผ่านช่องเม็กมาตามลำน้ำมูลจนมาถึงเมืองคง อำเภอราศีสไลยในปัจจุบัน จากนั้นได้เดินทางต่อมาทางทิศใต้มาตั้งหลักปักฐาน อยู่ที่บ้านหนองหว่า ตำบลหัวช้าง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ อยู่ได้ระยะหนึ่ง ลูกชายและลูกสาวคนใหญ่มีครอบครัวจังได้ให้ลูกสาวและลูกชายปักหลักอยู่หมู่บ้านนั้น ส่วนนายหลากับเซียวพร้อมครอบครัวได้อพยพต่อไป จนมาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีหนองน้ำขนาดใหญ่ปูปลาหน้าน้ำคือสิอุดมสมบูรณ์ ซึ่งสังเกตได้จากในหนองน้ำมีห้างหะที่ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงมาหาปลาแล้วทิ่มไว้ หลังจากจับปลาเสร็จเป็นจำนวนมาก จังได้ตกลงกันว่าควรสิตั้งหลักปักฐานสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่นี่ล่ะ และได้ตั้งชื่อหมู่บ้านแห่งนี้ว่า บ้านหนองฮังฮะ และได้เพี้ยนมาเป็นบ้านหนองฮะในปัจจุบัน
ช่างกล้องช่างกล้อง มานี่เลย มาทางเดียว อย่าไปบังทิวทัศน์เขา มาทางนี้ลูกพี่ โอเค มาอยู่ด้านหน้ามาอยู่ด้านหน้าจ้าจ้า
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ทางนี้เด้อ
ขอเชิญทุกท่านร่วมชมและสัมผัสอารยธรรมลาวล้านช้างหนึ่งเดียวในตำบลป่าซางในการแสดงสุด เซิ้งคันโซ
ประวัติบ้านหนองฮะนะคะ ความเป็นมา มาถ่ายบ่ทันหมู่ เซิ้งคันโซ่จ้า อีพ่อข่อยก็มาแสดงให้เขาบ่คือลบไปล่ะอีพ่อ มดแดงยังสิกัดแห้งแท้ โอ้ยกันยังวะ โอ้ เอื่อยข่อย
เขาไปยองนำเขาแหม เสื้อเหลืองอยู่
บ่บ่เห็น เซิ้งคันโช่จ้ะ จากชุมชนบ้านหนองฮะ หาปูหาปลา
น้ำบกแล้วมาจับปลาเด้อมามาเด้อมาเด้อ
ก่อนที่ล่ะลูก มันย้อนแสง
ออมสิน เอาโอ้โหเรื่องละบาดสินลุกขึ้น นี่ลุงฟ้อนตรงนี้ ก็ฟ้อน ลุกขึ้น ฟ้อนฟ้อนข้าง อ่ะออมทรัพย์ สาวแหล่